ป้าที่ออกมาปกป้องแล้วก็ถือหางเออตะวันแล้วก็แฟรงค์เหมือนยังติดอยู่กับคดีของตะวันและก็แฟรงค์เนี่ยเป็นคดีเล็กน้อยแต่ความจริงนะครับ การฝ่าเข้าไปในขบวนคุ้มกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขบวนเสด็จหรือว่าขบวนคุ้มกันคนสำคัญของประเทศเนี่ย อันนี้มันเข้าเข้า เข้าลักษณะก่อการร้ายเลยนะครับ อย่างที่บอกถ้าเป็นอเมริกาเขายิงทิ้งเลยนะครับถ้าฝ่าเข้าไปในขบวนคุ้มกันของประธานาธิบดีเนี่ย ยิ่งอเมริกาศัตรูเยอะอยู่ใครๆก็อยากจะอยากจะสังหารประธานาธิบดีอเมริกา น้องตะวันและน้องแฟรงค์ตายห่าแน่นอนโดนยิงแน่ เขาไม่สนใจแล้วเป็นเด็กเป็นเล็ก จริงนะครับมันเข้าข่ายเข้าลักษณะก่อการร้ายนะครับ แล้วป้ายังจะไปถือหางปกป้องอีก บอกเด็กหรือลูกอะไรทั้งหลายเนี่ยมันน่ารักทุกวันไหมอันนั้นมันคนละเรื่องมันคนละประเด็นมันมันไม่เกี่ยวนี่มันเป็นคดีนะครับเป็นความผิดนะครับ ไอ้นั่นมันแค่เป็นนิสัยมันไม่ได้ร้ายแรงจนถึงขั้นทำความผิดเป็นคดี ยกเหตุผลอะไรเล็กๆเล่นๆหรือว่าเด็กๆอ่อนๆมาเนี่ยมันไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับ ความผิดเกี่ยวกับนิสัยเด็กที่อาจจะเกเรบ้างเนี่ย เอามาเปรียบเทียบอะไรกับความผิดระดับก่อการร้ายความผิดระดับที่มีมีความผิดทางกฎหมายเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ครับ แล้วถามจริงนะครับว่าป้าเนี่ยยังจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ ยินดียกย่องปกป้องเชิดชูคนที่ฝ่าเข้าไปในขบวนเสด็จเนี่ยนะ ถ้าทำแล้วนะครับเด็กคนไหนเยาวชนคนไหนทำแล้วได้รับการปกป้องแบบนี้มันก็เป็นการเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้เด็กเด็กเยาวชนต่อๆไปเนี่ยเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับทำให้เด็กนิสัยเสียนะครับไอการไปถือหางปกป้องเนี่ย ดูแลเยาวชนนะครับต้องทำให้เยาวชนดีไม่ใช่ตามใจเยาวชนนะครับให้มันแม่นเป้า แม่นแม่นเหตุผล ดูแลเยาวชนไม่ใช่ให้ให้เยาวชนดูแล เราต้องเป็นผู้ดูแลเยาวชนคือเราใหญ่กว่าเยาวชนไม่ใช่ลักษณะแบบตามใจเยาวชนซึ่งมันเป็นลักษณะว่าเยาวชนใหญ่กว่าคนดูแล ก็ไอ้แบบนี้ไงความคิดแบบนี้ไง เยาวชนของประเทศไทยมันถึงพังชิบหายก็เพราะว่ามีคนดูแลแบบนี้แหละ ทำให้เด็กมันเอาแต่ใจเด็กมันเสีย ป้าเนี่ยทำลายเยาวชนของชาตินะ ป้าเนี่ยทำลายอนาคตชาตินะครับ เอาให้จริงเอาให้ชัดนะครับว่ามันจริงไหมที่ผมพูดเนี่ยครับ ถ้าการจะไปดูแลเยาวชนก็คือการไปตามใจ หรือถือหางปกป้องอะไรจะจนมากแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมีคนอย่างป้าหรอกครับ ใครๆเขาก็ทำได้ ป้าจะเป็นตัวที่ทำให้เยาวชนอ่ะมันได้ใจ แล้วเยาวชนก็จะทำเรื่องเสียๆชั่วๆเนี่ยต่อไปในอนาคตเพิ่มอีก อย่างนี้ดีต่อประเทศใช่ไหมครับ ดีต่อเยาวชนใช่ไหมครับ ผมบอกตรงๆนะครับ ผมก็เคยเป็นเด็กกันมา คือทุกคนก็เคยเป็นเด็กกันมา แต่ผมอ่ะได้ดีเพราะไม่ได้ถูกเอาใจ พ่อแม่ผมควบคุมสั่งสอน ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น มันถึงได้เป็นผมโตมาถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ได้ดีเนี่ย เพราะเราเป็นผู้ใหญ่เราเราย่อมรู้ว่าอะไรอันตรายอะไรสมควรไม่สมควร อะไรที่มันจะทำให้เกิดความผิด อะไรที่มันผิด เราเป็นผู้ใหญ่เราจะรู้ ผู้ใหญ่จึงต้องเป็นผู้ที่ควบคุมและดูแลเยาวชน ไม่ใช่ไปเอาความคิดของเยาวชน ความรู้สึกของเยาวชน ค่านิยมของเยาวชน หรือสิ่งที่เยาวชนอยากทำน่ะ มาเป็นสิ่งสำคัญ มาเป็นใหญ่ ถ้าอะไรดีส่งเสริม แต่ถ้าอะไรไม่ดี ก็ต้องห้าม ก็ต้องขัดขวาง ต้องติงเตือน ต้องทำโทษด้วย ไม่ใช่ไอ้คนที่มีความรู้ดันไม่เอาความรู้มาใช้ ดันไปเอาความคิดความรู้สึกแนวทางของคนที่ยังไม่รู้อะไรเนี่ย มานำ มันไม่ใช่ แล้วไอ้ที่ป่วยเพราะเกิดจากอดข้าวนะ อันนั้น อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ มันทำตัวเอง จะไปยกเลิกกฎหมาย เพราะว่าเขาอดข้าวเนี่ย เดี๋ยวต่อไปทุกคนก็ทำเหมือนกันหมดสิ พูดพูดไปนะครับ พวกเราหรือว่าใครหลายคนก็รู้สึกว่าคดีหรือบทลงโทษของมหนึ่งหนึ่งสองน่ะยังไม่แรงนัก แต่การที่คนที่โดนคดีแล้วดันไปอดข้าวอดน้ำเนี่ย ก็เลยอาจจะรู้สึกสะใจเหมือนทำให้คดีมันแรงขึ้น <laughs> ได้รับการลงโทษแรงขึ้น แต่ผมไม่รู้สึกเช่นนั้น แต่กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย ผิดก็ต้องเป็นผิด ถูกก็ต้องเป็นถูก ก็ต้องดูแลจัดการไปตามสภาพ เลิกเสียทีเถอะไอการตามใจเยาวชนเนี่ย เลิกเสียที อันนี้เป็นการทำร้ายเยาวชนที่รุนแรงที่สุดนะครับ สวัสดีครับ